โปโป้ โปโป้ <laughs> กับใครเนี่ยกับใคร กับใคร กับน้องตองใครขี้อ้อนกว่ากัน โปโป้ ใคร มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว โปโป้ครับมาเร็วครับมาเร็วครับโปโป้ครับ เออครับมาเร็วครับมาเร็วมาเร็วโปโป้ครับ มานอนนี่ โปมา มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมันคืออะไรอ่ะเร็ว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 มานอนเร็วมาเร็ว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  โอ้ยตายตาย เป็นผู้ชายอะไรขี้อ้อนจังเลยโป้ครับ